วันนี้ จากหนองหนอนวารินชำราบ น้ำเงินจากตอนกลางนากระแซง
อ่า มาแล้วความหนัก มาแล้วความหนัก
เอาละครับ
ยกสอง เอกหนึ่งเอกหนึ่ง
คนหนึ่งได้ลอยคนหนึ่งได้ส่วนกว้างนะครับ ยอดมนุษย์ วันนี้จะยอดเหมือนยอดเหมือนชื่อตัวเองหรือเปล่า เทเลยครับแม่
อ่า
ลูกนี้
ยกสองครับวินครับ
เอาเหล็กมาช่วยครับ
วินนี่แดง ยอดมนุษย์น้ำเงิน
เอาละครับวิทย์วิทย์ ดูชื่อใหม่จะใช้อะไรกว่าเดิมไหมวิทย์
ครับ
เอาแข้งซ้ายยอดมนุษย์ ไอ้เจ้ายอดมนุษย์นี่ก็เนี่ย สมัยเป็นเด็กๆนี่ก็ คน เก่งคนหนึ่งเลยนะครับ เอาละแข้งซ้ายของวิทย์ เอาจะหักพวงมาลัยเอา เด้งตี เด้งตีเข้าไป ยอดมนุษย์ วิทย์วิทย์ยังเฉยอยู่ วิทย์บอกตีได้ตีไป
หกพันครับคนนี้หกพันครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ทีมงาน โปรโมเตอร์วิจักรครับแดง ทีมงานเสียแขก โอ้ย
โอ้โห
ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์
มี
ทีมงานซอเอฟห้าพันครับ
ออกหมัดซ้ายแล้ววางแข้งขวา ดูครับทางด้าน ไอ้เจ้ายอดมนุษย์ เปิดเกมแล้วชวนทะเลาะแล้ว ขณะที่วิทย์ยังนิ่งๆอยู่ครับวิทย์ เอาแล้วครับ ทักทาย ยางดู ว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือยางใหม่ๆ
อ่า แม่วันนี้มีอดีตมวยดังครับ นี่กันทลักษณ์ศักดิ์สิริชัยครับมาลุ้น
ปั๊มปตทน้ำอ้อม ฝากด้วย
ยกที่สามนะครับแดงนี่วิทย์วินอุบลนะครับส่วนน้ำเงินยอดมนุษย์สอเอกห้าพันครับ
ครับ
ยกที่สามครับ
ก็
เอกหนึ่งครับเอกหนึ่ง
ผีเสื้อโต้งสาโทนอะไรโกง โกงรุ้งมาดู สาโทโกงรุ้ง วันนี้ก็ สีเสื้อใหม่หน่อยผู้สนับสนุนเสียโต้งครับสนับสนุน
ยกสาม
เอาละขวาซ้ายทีบยัดมา ทางด้าน วิทย์ว่ายังไงวิทย์
เอ เอ
วิทย์ล็อกแล้ววิทย์ตีโต้
มาแล้ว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 
วิทย์เริ่มออกอาวุธเริ่มตีแล้ว
มาแล้ว
โอ้เลือดไทยเลือดไทยเลือดไทยครับซิบซิบแล้วครับ
ตีแทงซ้าย แล้วขวาของ ยอดมนุษย์
มีสีมีสันแล้ว
โอ้น้ำเงินนะครับเป็นตำหนิครับน้ำเงินเป็นตำหนิครับเลือด
บอก บอกแล้ว อยู่ใกล้หัวใจอยู่ใกล้หัวใจ อ่า
เอาละครับ
ใกล้หัวใจ
โดนบวกศอกของ วิทย์เข้าไปไม่เป็นไร
ยกสามครับ วิทย์มีแดง ยอดมนุษย์น้ำเงิน
เอาละครับวิทย์เริ่มขยับบ้างครับตอนนี้ วิทย์เริ่มขยับเดิน ซ้ายเข้าไปก่อนมีศอกบวก เอาละครับวิทย์ ตี
เอเอกหนึ่ง้
ยอดมนุษย์โต
เอกหนึ่งชอสตบอล อำเภอน้ำยืน
เอาละครับดูต่อครับไอ้เจ้าวิทย์ตอนนี้ เดินมาเห็นเลือดไม่ได้ครับนี่
วิทย์วิทย์มีแดง
ฉลามได้
ยอด มนุษย์น้ำเงิน
ฉลามได้เอาเลือดแล้วโดนใส่แล้ววิทย์
อุ้ย
เอาละซ้ายเข้าไป หมัดมา ลงล่างตอนนี้วิทย์ เอาแล้ว เอาแล้วครับโยกเข้าไป ยาวๆ
โอ้ยจับตาให้ดี
ยอด
จับตาให้ดี
ยอดมนุษย์ก็ เล่นโต้มาด้วยแข้งขวา
เอายกสามเอกหนึ่ง
วิทย์ขยับเข้าไปช้าๆขวายาวๆเดินปลายเท้า วิทย์ พยายามจะบวกด้วยหมัดครับ ยอดมนุษย์ครับ บังโดนบังอยู่ครับ
แดงนี่ก็ถือว่าทีมงานใหญ่ครับแต่น้ำเงินมีไอ้เจ้าแก้วฟ้าครับ
เออ
มีรายการชกวันที่เก้าด้วยกับ เอกลักษณ์ครับ
เปิดยกนี้ไอ้เจ้าวิทย์เดินออกอาวุธ เสียมืดแหลมทองคุณบุญหยัดศรีธัญรักษ์
โอ้
กับกำลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยครับ
บอกแล้ว
นี่ครับ
จับตาให้ดีช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลย
ลูกนี้นะครับ
โอ
ลูก้ ลูกเพชรจรัญทำเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย
โอ้โห เอาเอาแลกแล้วทีนี้
เอา มาดิ
แลกแล้วโอ้โหคุณตา
โอ้
ยาฉีดจะเป็นยังไงตาม
เอาแล้วเขาพยายามจะขออีกแผลหนึ่งครับแม่วิทย์
เอาเลย ยกสี่ น้ำเงินมียาฉีด
เอาละครับ
เอาเลย
เอา
ห้าพัน
เอาให้ยาออกฤทธิ์ไปเลย
เอาเลย
เอาจะออกไม่ออก
แดงมีวิทย์น้ำเงินยอดมนุษย์
จะออกฤทธิ์หรือไม่อ่ะมาดูกัน ยอดมนุษย์ เอาละครับโอ้โหตี
เอาเลยเอาเลย
เอา
แล้วครับ ยอดมนุษย์
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับยอดมนุษย์
เออสองยกที่เหลือ
ยังเหลืออีกสองยกครับยังมีเวลาครับยังมีเวลา
เออ ยาฉีดก็มาห้าพัน
เดิน
ทำได้ทำเลย
ยอดมนุษย์แข้งซ้ายโอ้โห
โอ้ยอุ้ย
แข้งซ้ายแข้งนี้น่าเกลียดน่าชังเหลือเกินครับของไอเจ้าวิทย์เอามีสองมาเบียดคืน
เออ อย่าเพลินนะอย่าเพลิน
เดี๋ยวครับหักลงมา กักเอาไว้กันตั้งกำแพง ที่ยอดมนุษย์ นี่ครับแข้งซ้ายวิทย์ ถีบ นะครับยอดมนุษย์พยายามจะเข้าให้ถึงตัว เอาละครับจุดหมายปลายทางของยอดมนุษย์คือเข้าไปคล้องแทง
ตอนนี้ยกสี่นะ
แต่ว่าไอ้เจ้าวิทย์เดินไปครับ
วิทย์อยู่แดนยอดมนุษย์น้ำเงิน
ไอ้เจ้าวิทย์
ยาฉีดยาฉีดห้าพัน
ไม่ให้ ไม่ให้ของง่ายๆเดินถีบ
ยกสี่ กองกลางมีหกพัน
เอาครับ
น้ำเงินยาฉีดห้าพัน ดูแล้วอ่า
เอา โอ้นี่ครับ
โอ้
ยุติเลยครับ
ยุตินะครับอ่าไม่บอบช้ำอ่า
อ่าเป็นเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ
ไหนไหนเจ้าของคาถาอยู่ไหนเจ้าของคาถา
โอ้
โอ้โห
ชูมือก่อนจ้า
แม่ไม่น่าเชื่อครับ
ขอโทษขออภัยกันครับอ่า เรานี่คือกีฬาของลูกผู้ชาย ไปครับวิทย์ วินอุบลหรือ
เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับ น้ำยืนกับทุ่งศรีอุดมแต่ก่อนก็ อำเภอใกล้เคียงอำเภอติดกันนี่แหละ
รุ่นใหม่ๆของ เบ่าวตุ้มเมืองอุบลนะครับทีมงานครูนวมจาก โรงเรียนศรีปัญญาปัญญาคมนะครับ นี่ครับขา
คู่พิธีการก็เป็นบอดแหนกับอรุณสวัสดิ์นะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับบอดแหนครับ บอดแหนกับอรุณสวัสดิ์ครับเตรียมตัวได้เลย
รับทราบนะคะ
เหลืออีกแค่ไม่กี่คู่นะครับ
เป็นคู่เก้านะ
อ่าเดี๋ยว
คู่พิธีการ
มีน็อกมีนับแต่จะเร็วเร็วขึ้นนะครับเอา
ท่านท่านแจ้งยอดมาเลย
เพราะฉะนั้นบอดแหนอรุณสวัสดิ์เตรียมเลยครับ
คู่พิธีการนะคะ ตอนนี้คู่สามแล้วอ่า
ดูครับไป ไปสะกิด จุด ไปสะกิดจุดหรือเปล่าครับทางด้านของน้ำเงินนะครับตอนนี้นี่ มุมแดงครับทางด้านของคำล่า ลูกหลานจากอำเภอน้ำยืนครับ นี่จากเทศบาลตำบลศรีวิเชียรนะครับวันนี้ท่าน รองทองวัน ท่านท่านรองนี่ก็รอเชียร์อยู่นะครับ ท่านรองวันดีจันอนุกูลนะครับ ยกแรกมีจุดเสียวๆสองช็อตครับ ดูครับโยกครับ พยายามที่จะออกหมัดครับน้ำเงิน ต้องอุบลเล็กครับ ดูได้หนาได้ใหญ่เลยครับ ช่วงชกรูปร่างนี่ ถือว่าได้เปรียบเลยครับ เอาครับนี่ครับ แลกกันเลยครับแลกกันเลยครับ แดงน้ำยืนน้ำเงินนี่ทุ่งศรีอุดม เป็น เขตรับผิดชอบนะของท่านสส สมศักดิ์บุญประชดนะครับ ทุ่งศรีอุดมน้ำยืนครับ ถือว่าเป็นสสที่ อยู่ในสายมวยครับล่าสุดก็จัดเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับ การชม ทั่วทั่วประเทศนะครับถ่ายทอดผ่านทางเพจ มวยไทยรากหญ้านะครับ
มาดูครับโอ้ดีห้าสิบกิโลกรัมครับ ไม่ต้องรอช้าครับลูก แข้งแทงเข่ากันเข้าไปมนุษย์สอเอกพรพันธ์
รับทราบ
สิบสองน้องแชมป์กับก้องสยาม
ทราบ
สิบสามยอดยาเขียวรุ่งตะวันครับ
เยี่ยมเลยครับ
สิบสามคู่
อ่า
เอาดูครับแม่กองเชียร์นี่เชียร์เลย
อ่า โอ้ โอ้ ยกสองยกสอง
โอ้ยหมัด ศรีอุดมปัญญาคมก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย วันนี้ได้ใหญ่กว่าด้วย ทีมงานครูนวม ยกที่สองครับ เป็นศรีอุดม เอาแล้วไล่ต่อยไล่ต่อย
ได้เชียร์แล้วครับแบบนี้ครับมวยใหม่ๆของใหม่ๆครับ ยกที่สองครับคุณผู้ชมครับที่สามยกครับ
ดูว่า ก้องอุดมหรือว่าก้องอุบลนี่ร่างกายดีนะมากๆเลยนะครับกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยทีเดียว ดูร่างกายดีแล้วต้อง ไอคิวสนามมวยต้องดีด้วยนะครับ
แล้วก็คู่ที่สามนะคะ
เอาโดนหมัดแล้วครับ
แกวิ่งวันละสิบกิโลครับพี่เจ้าเพชรเพชรอุบลนี่ต้องอุบล แกวิ่งวันละสิบวันละแปดกิโลครับ
เป็นอัตราลูกศิษย์ของเสียนะต้องออกแรงหน่อยครับ เจอมวยตัวใหญ่ ใหญ่เล็กไม่สำคัญอยู่ที่วิธีการชกครับ
อ่าเป็นแค่อีกสามยกเท่านั้น
เอาละครับมา
บนเวทียกสอง
ดูครับตกล่างเอาเตะเขาเราอย่าเจ็บนะ
โอ้
เออเตะเขาเราอย่าเจ็บ
มีกระโผลกมีกระโผลก เอาแล้วครับโอ้
เพิ่งเพิ่งโดนเพิ่ง
ทีมงาน ทีมงาน
ทีมงานเอาแดงไม่ลด เตะเตะโดนเข่านี่มันเจ็บนักเลย การที่จะสับให้ดูนะครับบนเวทีครับ ยกยกที่สองครับ โยกเข้าไปติดของเสียรถ
เพชรคำล่าเพชรคำล่า ก้องอุบลเล็ก
เอาละครับบังได้
ยกสอง
นี่จะวิ่งหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหนล่ะ
ยก อย่าหนีอย่าหนี
เวทีมีอยู่แค่นี้
เอาเอาลุยมาลุยมา โอ้ยลูกศิษย์เสียรถว่าไงเอา พร้อมจะลุย
ยกสอง
จะเทก็เทไม่ลงอ้าว
โอ้โดนบังหน้าเลยครับ โอ้นี่เอาเสียวครับโอ้ยลองกันดีนี่ลุ้นนะครับ ต้องหยุดหายใจสักพักหนึ่งเลยครับ
นะครับมือใหม่ครับ ยังเป็นนักชกประเภทไร้คำ
ชมครับ
แดงนี่มี มวยมวยต่างๆที่เก่งครับมาเป็นพี่เลี้ยงครับคุณดอยสมิงทอง น้ำเงินนี่เป่าตู้ภูนวม ทางด้านของก้องอุบลเล็กครับน้ำเงินครับ
ดูครับ ต้องอุบลต้องอุบล โดนที ต้องอุบล ออกอาวุธเวลายังมีเวลายังมี
จำได้จำเลย
ขอบคุณดีเจ โจนัสครับ ที่ประสานงาน เรื่องของผู้ให้การสนับสนุนคุณพออุทิศคุณจอยครับ
เออดีเจโจนัสโจนัส ชื่อเหมือนนักร้อง ของประเทศอังกฤษเลยนะโจนัส ดูครับ ต่อยนี่
โอ้ยแยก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 
อ้าว
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเบรกได้เบรกเบรกได้เบรก
อ้าว
ถ้าผ่านไฟนี้ไปได้นะครับทางด้านของไอ้เจ้าก้องอุบลเล็กนี่ถือว่า สอบผ่านนะครับนี่เจอด่านนรหันนะ ต้องดูแล้วครับ แดงนี่ก็ถือว่า ชื่อไม่ธรรมดาครับคำล่าสอสองสิงครับมวยเจ้าถิ่นมวยเจ้าบ้านครับ แต่ว่าวันนี้เจอครับเอานี่ครับปัดปัดครับ โอ้โหร่างกายดีมากๆนะครับเจ้าก้องอุบล
มีกล้ามเนื้อมีซิกแพคให้เห็น แต่ว่าความเป็นมวยนะครับต้องเสริมกันต่อไป
ไม่เห็นนะคะ
ครับจากที่เด็ดรวบรวมจากด้านล่างครับ
ไปที่เด็กของเสียรถแล้วครับเพชร